อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องมุสลิมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีครั้งหนึ่ง ที่ผมในนามของนายกสภามหาวิทยาลัยอิสลามยะลาจะได้มาเรียนความคืบหน้า และขอความร่วมมือกับพี่น้องทั้งหลาย ในการที่จะได้ทำนุบำรุงมหาวิทยาลัยอิสลามยะลาของเราให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาของเราได้ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2541 บัดนี้ก็ครบเวลา 15 ปีกว่าแล้วนะครับ ขณะนี้เรามีวิทยาเขต 2 วิทยาเขตครับ คือวิทยาเขตแรกที่ตำบลบุดี อำเภอเมืองจังหวัดยะลา กับวิทยาเขตที่ 2 คือที่ตำบลสโรง อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ซึ่งเราเปิดสอนตั้งแต่ปริญญาตรี ปริญญาโท จนกระทั่งถึงระดับปริญญาเอกในปีนี้ครับ หลายสาขาวิชาทั้งวิชาการศาสนา และวิชาเทคโนโลยีสมัยใหม่ รวมทั้งด้านสังคมศาสตร์เกือบทุกแขนงครับขณะนี้เรามีครูบาอาจารย์ 300 กว่าชีวิต แล้วก็มีนักศึกษาประมาณ 4,000 กว่าคนครับ ทั้งสองวิทยาเขตปัจจุบันนี้ก็เต็มพื้นที่หมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโดยมติของสภามหาวิทยาลัย และผู้บริหารมหาวิทยาลัยอิสลามยะลานะครับซึ่งขอเรียนกับพี่น้องที่เคารพว่าเราได้ขอเปลี่ยนชื่อจากมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา เป็นมหาวิทยาลัยฟาตอนีครับ เพื่อให้สอดคล้องกับที่ตั้งของมหาวิทยาลัยในปัจจุบันของเรา และเพื่อสอดคล้องกับการที่ <coughs> จังหวัดปัตตานีของเรานั้นก็คือเมืองปัตตานีอันเก่าแก่ที่มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งในด้านการศึกษาและด้านศาสนาถือว่าเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคนี้นะครับ แล้วโดยมติที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ครับว่าเราจะขยายมาสู่อำเภอเมืองอีกวิทยาเขตหนึ่ง เป็นวิทยาเขตที่ 3 ในเนื้อที่ประมาณเกือบ 2,000 ไร่นะครับในวิทยาเขตใหม่นี้นะครับ เราจะพยายามทำเป็นศูนย์กลางทั้งด้านศาสนา ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ ทั้งด้านสาธารณสุขศาสตร์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะมี 4 ในแคมปัสใหม่เนี่ยเราจะมีประกอบด้วยองค์ประกอบใหญ่ๆอยู่ 4 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเป็นวิทยาเขตใหม่ของมหาวิทยาลัยอิสลามยะลา หรือมหาวิทยาลัยฟาตานีต่อไปของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นวิทยาเขต ที่จะสอนเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพครับ ในส่วนที่ 2 ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ผ่านไปได้ประมาณ 30-40% แล้วนั่นคือส่วนของโรงพยาบาล มุสลิม ซึ่งได้รับการสนับสนุน จาก กษัตริย์ เชคอาหมัดอัลฟา เชคอาหมัดอาตานี พระราชาธิบดีของกาตาร์ องค์กรนะครับ ซึ่งได้ให้บริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของท่านมาสร้างโรงพยาบาลตามที่ผมได้กล่าวไว้ สำหรับโรงพยาบาล แห่งนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่ให้บริการ ทางด้านผู้ป่วย ที่เกี่ยวกับ พี่น้องมุสลิมตั้งแต่เกิดจนกระทั่งว่าผู้ป่วยที่จะ ตายหรือไปหาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะดูแลที่ในทางที่ถูกต้องเกี่ยวกับหลักศาสนาอิสลามสำหรับด้านการแพทย์นั้นเราก็จะมีทั้งพยาบาลและแพทย์เฉพาะทางนะครับ เพื่อดูแลให้เป็น โรงพยาบาลที่ได้รับการเชื่อถือ จากพี่น้องในประเทศและต่างประเทศนะครับ ในส่วนที่ 3 ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ผมอยากจะกล่าวให้กับ พี่น้องในวันนี้ก็คือว่าเราจะมีศูนย์ อิสลามหรือ Islamic Center ซึ่งประกอบด้วยมัสยิดหลังใหญ่ ซึ่งสามารถจะไปใช้ละหมาดได้เป็นหมื่นคนที่เราเรียกว่ามัสยิด อัลมาดีนะห์หรือในศูนย์กลางตรงนี้เราเรียกว่า อัลมาดีนะห์ตุลสลาม ซึ่งประกอบด้วย มัสยิดนะครับ ซึ่ง จะจำลอง มัสยิดนบาวีที่ ของท่านนบีที่มะดีนะห์มาไว้ที่นี่ แต่เราจะไม่ได้ใหญ่หรือ สวยงามเหมือนที่มะดีนะห์แต่ว่าจะจำลองมานะครับ ซึ่งอย่างน้อยจะให้พี่น้องสามารถจะละหมาดพร้อมกันได้หมื่น กว่าคน แล้วในบริเวณนี้ก็จะมีศูนย์อิสลาม หรือศูนย์ทางด้านอิสลาม ศึกษา ที่นี่เพื่อจะให้พี่น้องที่เป็นผู้นับถือศาสนาอิสลามและผู้ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามจะได้ทราบความเป็นมาประวัติศาสตร์ทางด้านศาสนาอิสลามและความเป็นอยู่ของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก ที่เอามาไว้ณ ศูนย์ Islamic Center เอาไว้ที่นี่ซึ่งคิดว่าจะเป็นแห่งแรก ที่เราผนวก ทุกๆอย่างไว้ที่นี่ แล้วในส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็ได้เริ่มมีการก่อสร้างแล้วนั่นก็คือ บ้านหรือชุมชนของพี่น้อง มุสลิมนะครับซึ่งจะขึ้นประมาณ 2,000 หลังก็ได้เปิดการจับจองก็พี่น้องได้มาจอง หลายร้อยหลังแล้วก็คิดว่าคงจะได้ดำเนินการก่อสร้างในระดับต่อไป และอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ พื้นที่ทางด้านธุรกิจนะครับเพื่อจะมาดูแลค่าใช้จ่ายในส่วนต่างๆในบริเวณนี้ก็คงจะดำเนินการต่อไป และสิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะกล่าวเชิญชวนกับพี่น้องมุสลิมเนื่องในเดือนรอมฎอนในวันนี้และเนื่องในการที่เรามาชุมนุมในวันนี้ก็คือว่า เราอยากจะให้ ปัตตานีจายา แล้วก็ ศูนย์อิสลามศึกษา มัสยิดมะดีนะตุลสลามนี้เป็นของพี่น้องมุสลิมของเราทุกคนครับไม่ใช่ของมหาวิทยาลัยหรือของ บุคคลจากต่างประเทศหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งครับเพื่อที่จะให้เป็น ของพี่น้องทุกคน ที่นี่เพราะฉะนั้นจึงอยากจะเชิญชวนให้พี่น้องทั้งหลายครับเราได้ช่วยกันบริจาคนะครับเพื่อ พวกเราจะได้เป็นเจ้าของถึงแม้ว่าเราจะต้องลงทุนไปเป็นร้อยเป็นพันล้านแต่ว่าถ้าเราไม่ได้มีส่วนในการเป็นเจ้าของความภาคภูมิใจของปัตตานีจายาหรือมะดีนะตุสลาม ก็จะไม่ใช่ความภูมิพอใจของพี่น้องมุสลิมของเรา ทุกคนครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้น การบริจาคโดยเฉพาะท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ชัดเจนว่า ผู้ที่ได้บริจาคนั้นก็คือผู้ที่จะได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะได้เป็นที่รักของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้แต่คนที่โง่ที่ มีใจบุญ จะได้เป็นที่รักของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่าคนที่ทำอิบาดัตแต่เป็นคนที่ตระหนี่ทีเหนียวนะครับเพราะฉะนั้น การบริจาคนั้น ก็ ไม่ใช่ว่ารอให้เสร็จแล้วมาบริจาค ก็มีหะดีษที่ท่านรอซูลได้กล่าวว่า มีชายผู้หนึ่งอยากจะบริจาคให้กับ บุคคลที่ยากจน คนหนึ่งเอาไว้ก็ถือของไปบริจาค ชายคนนั้นก็บอกว่า ท่านมาในวันนี้ก็เราก็เสียดาย ท่านไม่ได้มาเมื่อวานนี้ถ้าท่านมาเมื่อวานนี้เราก็สามารถจะรับของท่านได้แต่ท่านมาในวันนี้เราไม่สามารถจะรับของจากท่านได้แล้วเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ท่านทั้งหลายลังเลหรือประมาท ในการที่เราจะบริจาคร่วมกันสร้างสิ่งสำคัญในประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทยประวัติศาสตร์ของ ปัตตานี ของเราก็ว่าได้นะครับเพราะว่าชีวิตของเราก็ไม่ทราบว่าจะมีโอกาสได้ไปยาวนานไปสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งในการสร้างปัตตานีจายาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโรงพยาบาล ตัวอย่างนะแห่งเดียวในประเทศไทยของเราก็คือ เป็นโรงพยาบาล4ชั้นที่สวยงามบริการแพทย์เฉพาะทางที่เป็นมุสลิม ที่เชี่ยวชาญแล้วก็ดูแลพี่น้องมุสลิมไม่ว่าจะเกิด เจ็บป่วยหนักหรือเสียชีวิตไปในหนทางของอัลเลาะห์เราจะเรียกว่าฮาลาลทุกประการที่โรงพยาบาลแห่งนี้ด้วยการที่ไม่ใช่ท่านภูมิใจอย่างเดียวนะครับอยากท่านให้ท่านเป็นเจ้าของในการบริจาคเรายังมีพื้นที่ให้ท่านบริจาค ในเรื่องที่ดินต่างๆอีก มากมายครับ แล้วก็มัสยิดมะดีนะตุลสลามซึ่งจะต้องใช้เงินจำนวนมากเราก็คิดว่า เราไม่ภาคภูมิใจเลยครับถ้ามีแชคคนใดคนหนึ่งมาบริจาคหรือรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งมาบริจาคทั้งหมดแต่เราไม่สามารถที่จะได้ร่วมในการบริจาคภาคภูมิใจในมัสยิด ที่เราและลูกหลานเราจะไปละหมาดณที่นั่นเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมอยากให้พี่น้องทั้งหลายที่ได้ฟังผมพูดแล้วก็ท่านอธิการได้พูดนะครับได้ช่วยกันตั้งใจบริจาคแต่ผมไม่อยากให้การบริจาคนั้นบริจาคเพราะ ความเกรงใจ บริจาคเพราะให้อยากให้คนเห็นผมอยากให้ท่านบริจาคด้วยความรู้สึกว่า ทำไง ปัตตานีจายาของเรา จะเกิดขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรงของ พวกเราเหมือนที่ท่าน ศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราท่านได้สร้างมัสยิด ไม่ได้ด้วยความกางเกณฑ์ให้คนนู้นคนนี้มาทำแต่ท่านทำด้วยมือของท่านเองกับบรรดาผู้ที่มีความภักดีกับท่านวันนี้เราจึงได้เห็นมัสยิดนบาวีอันสวยงาม ที่เราไป ทำฮัจญ์แล้วเราต้องไปมะดีนะห์นี่เป็นความภาคภูมิใจ ผมก็อยากจะเห็นมัสยิดมะดีนะตุลสลาม เกิดขึ้นไม่ใช่สวยงามเพราะคนอื่นสร้าง สวยงามเพราะ มือ และใจของท่าน ให้มีส่วนเป็นเจ้าของ ท่านอย่าไปคิดมากครับ ท่านศาสดามูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ชัดเจนว่า ไม่มีผู้ใดที่บริจาคแล้วยากจนลง นะครับท่านศาสดาบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเพิ่มพูนริสกีให้เขา เป็นร้อยร้อยเท่าให้กับผู้ที่บริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นวันนี้จึงขอเชิญชวนท่านทั้งหลายครับ ช่วยกันตั้งใจและเนียดอย่างเดียวไม่พอนะครับ เพราะเนียดอย่างเดียวอาจจะได้เพียงบางส่วนมันต้องปฏิบัติด้วยคือลงไม้ลงมือมีอะไร ที่เราจะช่วยกันได้ให้มันสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลายเป็นเจ้าของด้วยการบริจาค ที่ดินทั้งหลายที่เราจะสร้างโรงพยาบาลก็ดีสร้างมัสยิดอุลสลามก็ดี สร้าง คณะวิชาใหม่ ที่เราจะสร้างในบริเวณวิทยาเขตใหม่ของเราก็ดีนั้นเป็นของพี่น้อง ทุกท่านครับ ขอพระคุณครับในความหวังดีของท่านทั้งหลายก็ขอ ดุอาครับจากพี่น้องทั้งหลายนะครับขอดุอานะครับให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะครับมีริสกีเพิ่มพูนขึ้นและพร้อมๆกับเราขอดุอา ให้ปัตตานีจายา โรงพยาบาลมุสลิม แล้วก็ศูนย์อิสลามมัสยิดมะดีนะตุสสลามของเราสำเร็จลุล่วงไป ให้กับเราและลูกหลานของเราต่อไปครับ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา